อืม
เอ้ยนี่เห็นชัดเว้ย โอ้ปอดดีมากเลยค่ะ อันนี้ข้างขวา
ขวา นี่ก็คงจะ bronchus มั้ง bronchus อันนี้ก็ artery นี่ก็ vein
อันไหน artery นะ
เนี่ยข้างบนอ่ะ
artery
เฮ้ยแข็งจริงด้วย แข็งจริง อันนี้ก็ bronchus ใช่ปะ
อืม
อุ้ยแสบตาจริงว่ะ โอ้ย
มันยาแรง
โอ้ย vein vein เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย จานทิมอะไรไว้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ปล่อยมันไป
หน้าเขาบอกอะไรวะเขาจดไว้หน้า hiatus เข้าเนื้อปอดมันคืออะไรวะ
อันนี้นี่คือ hiatus เนี่ยคือ hiatus
อ๋อ hiatus เหรอ
เออ ส่วนนี้ปล่อยมันไป
มันต้องเป็น groove อะไรสักอย่างหนึ่งเปล่าวะ
เออเป็นไปได้อันนี้ก็คงจะเป็นของ
Groove for
ICV IVC
superior groove for superior vena cava
อืม
SVC
นี่เนื้อเยื่อเหรอ
เยื่อหุ้มปอดนะ
เออ ดึงให้ขาดแม่ง
Visceral pleura
อืม
Visceral pleura ปะ หรือไม่หรือว่า
เออ
parietal pleura
ถ้า parietal อยู่ข้างนอก visceral ติดกับเนื้อปอด
ดึงไม่ได้อะแสดงว่าที่เขียนอยู่อันนั้นก็คือ
ซึ่ง
parietal
เป็นไปได้
เพราะว่ามันนอกเนื้อปอดข้างมา parietal pleura แล้วข้างในก็ visceral pleura
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ oblique fissure ใช่ไหม
fissure transverse fissure
หรือ horizontal เออ
สวยงามมากค่ะ
อิว นี่มะเร็งอะ
สูบบุหรี่จัด
อันนี้ก็ปอดซ้าย
โอเมโจ อืม
อิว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 
สูบบุหรี่นะอย่างเงี้ย
นี่ hiatus นี่ก็จะเป็น
อุ้ย
ชิบหายกูขอโทษ
ไม่เป็นไร
นี่ vein
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันเนี้ย bronchus ส่วนสองอันเนี้ยเว artery แข็งไหมไม่รู้แข็ง เอออันนี้ก็แข็ง อันนี้ก็หัวใจ อันนี้ก็เป็น aorta ไอ arch of aorta อันนี้ก็ ascending
Arch Go for arch of aorta Ascending
แต่ตรงนี้ดูมันไม่ออกเลยว่ะ ไอ lingula มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วเออปอดน้อยว่ะ
ขอบคุณค่ะ